ช่วงสัปดาห์นี้คู่ครองค่อนข้างปากหวาน ให้การดูแลใส่ใจดีเป็นพิเศษเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุนะคะ วันนี้อาจารย์สุมารับหน้าที่พยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ช่วงระหว่างวันที่ 27 ตุลาคมจนถึง 2 พฤศจิกายนนะคะ ในด้านการเงินสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวการเงินของท่านได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิจนะคะ หรือว่าอับแสงนะคะ ส่งผลให้ในช่วงของสัปดาห์นี้ท่านมีเกณฑ์เสียเงินไปกับบุตรและบริวารนะคะ หรือว่าเสียเงินไปกับเขาเรียกว่าการลงทุนต่างๆนะคะ การต่อยอดการลงทุน เพราะฉะนั้นในช่วงของสัปดาห์นี้ ท่านจะต้องเขาเรียกว่าบริหารจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆ บริหารจัดการในด้านการเงินให้ดีให้รัดกุมค่ะ อาจารย์ขอแนะนำวัตถุมงคลเพื่อช่วยส่งเสริมให้ ดวงของท่านนะคะ ดีและปังยิ่งขึ้นค่ะ อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑนะคะ รุ่นดวงดี และให้ทาสีผึ้งฟันธงพระแม่รัศมีนะคะ สมปรารถนา เพื่อเป็นมงคลส่งเสริมให้พลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ การเจรจาการเงินประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในด้านของการงานนะคะ การงานของท่านในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวการงานเรียกว่าพักองศานะคะ ส่งผลให้งานของท่านโดยเฉพาะงานที่เป็นงานเจรจา หรือการติดต่อประสานงานนะคะ มีเกณฑ์ล่าช้าหรือว่าชะลอตัวได้ค่ะ จะสำเร็จได้นะคะ ก็ต่อเมื่อท่านต้องอาศัยความพยายามและความอดทนเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ แต่ว่าท่านไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหรือต้องอาศัยความพยายาม แต่ว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงหรือคนที่ทำงานจะสามารถให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้งานของท่านสำเร็จราบรื่นไปได้ค่ะ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ความรักของท่านในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ช่วงสัปดาห์นี้คู่ครองค่อนข้างปากหวาน ให้การดูแลใส่ใจดีเป็นพิเศษเลยค่ะ ถือว่าความรักในสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่มีคู่ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี ความรักค่อนข้างมีความหวานชื่นนะคะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดค่ะ ท่านมีเกณฑ์เจอคนเจ้าคารมมีเสน่ห์ไปและก็เป็นคนปากหวานเข้ามาหวานเสน่ห์เข้ามาขายขนมจีบค่ะ ต่อมาในด้านของสุขภาพนะคะ ในช่วงของสัปดาห์นี้ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับอาการภูมิแพ้หรือว่าไข้หวัดนะคะ ควรหาวิตามินซีนะคะ มาทานเสริมเพิ่มเติมนะคะ เพื่อช่วยให้สุขภาพของท่านแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ แล้วถ้ามีอาการอะไรใดๆที่แบบว่าไม่สบายเป็นหวัดหรือว่าน้ำมูกไหลอะไรอย่างนี้ แนะนำว่าควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ